อะไร เป็นไรเนี่ย เฮ้ยอย่าเข้ามานะกินนาวเลยอะ เข้ามากูยิงนะ เฮ้ย นนท์เฮ้ย
นี่ครับพี่
อย่าเข้ามา
เอ้ยรีบออกมาก่อนเลยเดี๋ยวมันทำร้ายมันมีมีดด้วย
แป๊บแป๊บแป๊บไอ้นี่มันจะสู้กับพี่ว่ะ ไป
ไม่น่ากลัวมากๆนะครับ
เอาไปนู่น ไป เออ ไป
ออกได้ปะ
ต้องเอามือออกไปก่อน
มันจะดึงออก
สวัสดีครับสวัสดีลุงป้านาอาและพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมเสือป่า Channel นะพี่ๆนะแล้ววันนี้ผมก็มากับน้องชายผมครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมก็จะกลับมา ในป่าลึกนะพี่ๆนะมากับน้องนะครับ เมื่อวานเนี่ยผมเจอชนเผ่าอะไรไม่รู้นะพี่ๆมันใช่ชนเผ่าหรือว่ามันเป็น กอลัมที่อยู่ในถ้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้นะพี่ๆนะ เหมือนกับว่ามันจับโจรป่าเนี่ยกินไปหนึ่งคนนะเมื่อวานนะ ไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยจะเจอซากศพของ โจรป่าคนนั้นหรือเปล่าพี่เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันนะ แล้ววันนี้ ผมจะเข้าไปยัง ถ้ำของกอลัมนะพี่นะ ให้น้องผมเนี่ยอ่าเข้าไปตามผมนะพี่ผมจะเข้าไปสำรวจเพราะว่า เมื่อวานผมมาคนเดียวผมเข้าไปไม่ได้นะถ้าผมเข้าไปแล้วเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยไม่มีคนรู้นะวันนี้ผมมากับน้อง ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็ให้น้องผมเนี่ยหนีได้เลยนะพี่ๆนะไม่ต้องสนใจผมนะ โอเคก่อนจะไปรับชมคลิปเนี่ยก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยพี่ๆถ้าพร้อมแล้วก็เดินทางกันดีกว่านะครับไป ครับผมก็มาถึงยัง ถ้ำที่อ่าเมื่อวานเนี่ยผมเห็นมันสู้กับ โจรป่าคนเมื่อวานนะตรงนี้เลยนะพี่ๆแล้วเมื่อวานระหว่างที่ผมหนีนะผมก็เจอทางลัดนะ ลงไปข้างล่างนู่นได้นะพี่ๆก็คือวิ่งตามน้ำลงไปนี้เลยนะครับผม ผมก็เลยมาทางเดิมนะ มันจะไวกว่านิดหนึ่งนะพี่ๆแต่ระยะทางก็ยังไกลพอสมควรนะ ระวังนะ เมื่อวานผมก็เจอมันตรงนี้เลยพี่ มันปีนขึ้นไปข้างบนเนี่ยมีรูหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่เจอมันแล้วนะ แล้วก็ไอ้โจรป่าคนเมื่อวานเนี่ย มันลากไปกินแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่เจอร่องรอยอะไรเลยอะ นนไปข้างบนดีกว่า ข้างบนเนี่ยผมจะพาไปดู รังของเจ้ากอลัมนะวันนี้ผมจะเข้าไปยังข้างในเลยนะพี่ๆ มาดูกันว่าจะเจอมันหรือเปล่านะ โอเคพี่ๆเราก็พร้อมกันแล้วนะ นนท์ เก็บลูกหินไว้ยัง เตรียมไว้ด้วยนะ ผมก็จะเอากระเป๋าวางข้างนอกเช่นเคยนะเพราะว่าเราเข้าไปไม่ได้พี่ๆ ตัวเราค่อนข้างใหญ่นะ รูเนี่ยค่อนข้างแคบเมื่อวานผมสำรวจตรงปากรูแล้ว แต่ยังไม่กล้าเข้าไปวันนี้ผมจะเข้าไปสำรวจดูนะว่าจะเจออะไรหรือเปล่านะครับผม ตอนนี้น้องผมก็กำลังเก็บลูกหินนะเตรียมพร้อมป้องกันตัวนะเผื่อเจออะไรไม่คาดการณ์นะพี่ๆนะ นี่ก็คือ บรรยากาศในป่านะครับ เราก็ไม่ได้มากันบ่อยๆนะที่นี่นะ เพราะมันไกลจากบ้านผมมากนะใช้เวลาเดินประมาณ สองสาม ชั่วโมงกว่าจะมาถึงที่นี่นะ แล้วก็เดินขึ้นเขามาแล้วก็หลังจากนั้นมันก็เป็นทางเรียบนะเราก็ใช้ อ่าเดินตามน้ำขึ้นมาเรื่อยๆนะ อย่างนี้ก็เราก็มาถึง
ไปกันพี่
ยังรังของเจ้ากอลัมแล้วนะ ไปขึ้นไปเลยเอากระเป๋าและรองเท้าวางไว้นี่เลยพี่ๆแล้วเราก็จะเข้าไปข้างในถ้ำกัน
โอ้ปีนยาก
ปีนยากนะ ค่อนข้างปีนยากพี่ๆตรงเนี้ย ผมดูสังเกตจากคนอื่นที่มากันนะมันก็ปีนกันยากพอสมควร อ๋อ นั่น ถือโทรศัพท์เนี่ย
เมื่อกี้มันก็ได้ยินเสียงกระดิ่งเลย
ใช่อ่ะ
อืม
เราเข้าไปดูกันดีกว่าเราได้ยินอะไรแบบนี้เรา
เนี่ย ได้ยิน
อย่าไปทักดีกว่าอันตราย เราไม่รู้นะมันคือตัวอะไรเราต้องเห็นด้วยตาถึงจะต้องกล้าพูดนะ ตรงนี้ค่อนข้างปีนยากพอสมควรนะพี่ ตอนนี้เราก็มาถึงยังรูของเจ้ากอลัมมันแล้วนะ นี่นะ แต่รูค่อนข้างแคบนะพี่พี่สังสังเกตตัวของพวกเรานะ ตัวผมกับน้องนนท์นะตัวเล็กกันมากเอ้ยตัวใหญ่กันมากแต่ว่า ข้างในรูเนี่ยแคบนะไม่รู้จะเข้าไปได้หรือเปล่า แต่เราเข้าไปกันเลย ได้ยินเสียงไหม
ดี
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเปิดแสงแป๊บหนึ่งนะพี่พี่ โอเคพี่พี่ตอนนี้นนท์ก็กำลังเข้าไปข้างในนะ เหมือนเราได้ยินเสียงแบบ กระดิ่งหรือเสียงอะไรไม่รู้พี่พี่มันกระทบกัน
ใช่ตก
ไม่ใช่ตกเหรอ
อืม
เข้าไปได้ไหม
เข้าไปได้อยู่
ค่อยๆเข้าไปนะ อันนี้นนท์ก็กำลังเข้าไปอยู่นะพี่แล้วผมก็จะเข้าไปตาม ไม่รู้ว่ามันเข้าได้กี่คนนะ รูนี้ไม่รู้ใครเป็นคนเจอนะโอ้ ไม่เหมือนกับที่ผมเคยเข้าเลยนะไอ้รูเนี่ยคือมันแคบมากๆเลย สังเกตจากหลายๆคนที่เคยมากันเนี่ยเข้ามาในรูเนี่ยโอ้โหลำบากนะ เพราะว่ามันอันตรายนะข้างในเนี่ย
เดี๋ยวมีเจ้านี้จ้ะ
อืม
เจ้านี้จ้ะ
หลังเจนพิมเนี่ยพี่พี่ดูสังเกตจากน้องผมนะ นางเสีย
เดี๋ยวเขาออกก่อน
ฮะ
เขาออกแป๊บนึงก่อนเดี๋ยวค่อยเข้ามา
ติดติดเหรอติดดีนะ
อืมเดี๋ยวเขาออกก่อน อืม
ถ้าติดนี่อันตรายเลยนะ เราก็หาทำกันพี่พี่ แค่อยากรู้อะได้ไหม เฮ้ย ได้ป่ะ
ได้
ได้อยู่ใช่ไหม
อืม
โอ้ พอยังหรือเข้าไปเลย จะเข้าไปเลยไหม เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงขาติดอยู่
เจอจะนานละ
ฮะ
ไม่ร้องแล้วเนี่ยยกขึ้นเลยจะบอก
พี่ดูตัวนะโอ้โหแคบมาก
เมื่อกี้มันได้ยินเสียงกระดิ่งไล่รอบไปข้างใน
ใช่ไหม
อืม
เนี่ยพี่พี่น้องผมเข้าไปไม่ได้นะ กลัวออกมาไม่ได้เพราะมันแคบมากๆเลยนะ เราจะเสี่ยงกันอีกไหมเข้าไปเลยไหม นนท์ไม่ไปแล้วใช่ป่ะ
ไปเราจะออกไปรอข้างนอก
พี่นนท์ตัวใหญ่กว่าผมอีกนะเหมือนน้องจะไม่เข้าไปแล้วนะดีแล้วพี่เอาแค่ไหวก็พอ แต่ผมผมจะเข้าไปนะเพราะตัวผมน่าจะเข้าได้อยู่ ให้นนท์รออยู่ข้างนอกนะเดี๋ยวผมเข้าไปเผชิญหน้ากับมันนี่ ถ้ามันอยู่นะผมได้ยินเสียงเฉยๆนะ
นี่ตอนนี้ส่องไฟฉายไปเห็นอะไรดำๆไม่รู้
ใช่เหรอ
อืมระวังด้วย
นี่ไงพี่เห็นเขาเข้าไปนะ ผมจะลองเข้าไปดู มันจะเข้าได้หรือเปล่า แต่รูค่อนข้างแคบนะ เฮ้ยเสียง ได้ยินเสียง
ระวัง
โอ้ ติดละ ข้างในน่าจะกว้างนะ
ได้เอาลูกบอลมาป่ะ
หืม
ประทัด
ข้างในเข้าไปได้นะ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวให้นนท์
จะออกจาก
เอาไฟฉายให้ เดี๋ยวผมขอเข้าไปก่อน อ่ะถ่ายให้นะ ต้องใช้ตัวเปล่านะพี่ เฮ้ย เสียงอะไรวะนะ
ใช้เสียงมันกระดิ่งอ่ะ
ใช่ไหม
อืม ระวังคุณด้วย แคบมากเลยรู้ที่ไหน
แคบจริง
เขาได้ป่ะ
หืม
เขาได้ป่ะ
น่าจะได้อยู่ เอาไฟฉายกับกล้องไว้หน่อย เร็วมันถีบโดนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เร็ว มาเร็ว
ทางเข้ายาก
มันถีบโดนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ไอ้สาว เข้ามาได้แล้ว
ไม่ใช่
เฮ้ย นน
ฮะ
ตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
รีบออกมาก่อนแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มันมีมีดด้วยเนี่ย เอาไฟฉายกันนะสติ๊กมา เฮ้ย
ไม่ใช่เนี่ย เออได้ครับ จริงเหรอ นี่มันกระติก
เนี่ยเต็มเต็มตาเลยเนี่ยตัวอะไรไม่รู้เนี่ย ไฟฉายเอาหนังสติ๊กมา
เข้าไม่ได้ก็ออกมาก่อนก็ได้
เอาหินมาด้วย นี่คือชิ้นนั่นเลย
ยิงเลยยิงเลย
แล้วก็มันยังไม่มีท่าทีที่จะทำร้ายเราเลย ข้างในค่อนข้างกว้างนะ เฮ้ย เหมือนในกอลัมน์เลยว่ะ นี่เห็นที่เขาหลายคนเข้ามากันอะ อื้อหือรูแคบจริงๆนะพี่ๆนะ แต่ที่ชิ้นนั้นโมเชื่อเลย ฮะ
กอลัม
นี่คือชิ้นนั้นโมเชื่อเลย เฮ้ย
มันจะทำร้ายเปล่าทำร้ายยิงใส่กันนั่งกระติกเลย
เหมือนเนี่ยมันแค่ขู่เฉยๆนะ แต่เหมือนไม่ใช่ตัวที่หลายๆคนเจอเลยนะไอ้ตัวเนี้ย
ใช่ตัวเมื่อวานไหม
เออเนี่ยไอตัวเมื่อวานแหละตัวเนี้ยแต่ว่ามันไม่ไม่เหมือนตัวที่หลายๆคนเขาเจอกันเนี่ย ตามันน่ะแดงๆนะหัวเนี่ยตัวอะไรก็ไม่รู้นะ
ถามมันว่ามันมาจากไหนอะ
นี่คือชินะมูเชออะไร หืม ทำอะไรเนี่ยมันอยู่ข้างในคนเดียวเนี่ย ฮะ มันเหมือนเด็กป่าเนี่ยมันไม่ใช่เหมือนกอลัมเลยเนี่ย ไอตัวนี้มันไม่ใช่ตัวที่หลายๆคนเขาเจอนะพี่ๆนะ มันเหมือนเด็กป่ามากกว่านะที่ผมสังเกตนะ มันพูดภาษาไทยไม่ได้นะแต่กอลัมที่เขาเขาเจอกันนะมันพูดภาษาไทยได้นะ ไอตัวนี้นี่ เหมือนมันจะเพิ่งเข้ามาอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้พี่ๆ เฮ้ย โอเดเปอร์เลย ฮะ พี่ดูขอบตามันนะนั่นน่ะ ดูตรงตามันน่ะแดงแป๊ดเลยน่ะ พี่อยากดูทาง ที่ผมเข้ามาไหมนะแคบมากๆเลยนะ ผมสไลด์ตัวเข้ามากันนะเมื่อกี้นะ แต่ข้างในน่ะมันค่อนข้างกว้างนะพอเราเข้ามาข้างในแล้ว แต่ข้างในนู่นน่ะพี่พี่เหมือนมีแสงเล็ดลอดออกมาเหมือนมันจะมีทางออกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะข้างล่างนู่นน่ะ ไม่รู้ว่ามันเข้ามาทางไหนนะไอ้เจ้าตัวนี้น่ะ มันคล้ายๆคนป่ามากกว่าพี่พี่ไม่เหมือน กอลัมที่เขาเจอกันนะ มันขู่ผมไม่อยากให้เข้าใกล้แต่มันก็ อะไร เป็นไรเนี่ย เฮ้ยอย่าเข้ามานะกินนาวเลยอะ เข้ามากูยิงนะ
ที่ทำร้ายเราป่ะเนี่ย
เฮ้ย ไปนู่น เข้าไป ไป อย่าเข้ามามึงเข้ามากูยิงนะ ไป อย่าเข้ามานะกูยิงนะ ไปนู่นเฮ้ย มันถือมีดด้วยพี่ๆอันตรายว่ะ
เอามาก่อนไหมมันมันตอน
ดูมันถือมีดดิ มันไม่ใช่ตัวที่หลายๆคนเจอกันนะพี่ๆเหมือนมันมันจะเพิ่งเข้ามาอยู่นะตรงนี้นะ อย่าเข้ามา ไอ้กอลัมที่เพิ่งอ่าที่หลายๆคนเจอมันชื่อกอลัมนะแต่ตัวนี้มันชื่ออะไรไม่รู้นะ เหมือนมันเพิ่งเข้ามาอยู่ไง แล้วมันเอากำไลของเจ้ากอลัมมาใส่นะที่ผมดูจากคลิป ของคนที่มาเจอมันนั้นเนี่ย พี่ๆดูตรงมือมันนะ เหมือนเป็นกำไลทองนะครับนี่ ไม่รู้ว่าเป็นของเจ้ากอลัมหรือเปล่านะ ผมคิดว่าน่าจะใช่นะเหมือนเลยนั่นน่ะ ที่เราได้ยินเสียงกระดิ่งเมื่อกี้ก็คือ กระดิ่งจากข้อมือมันเนี่ยเห็นป่ะตอนมันขยับอ่ะ พี่นี่นี่นะ น่าชัดๆเลยนะ เฮ้ย อย่าเข้ามา ยิงนะ ไป ไปนู่น ขยับเข้าไปนู่น ไป ขยับเข้าไปนู่น ไอ้นางลูก เลือดอะไรวะเนี่ย ไป ลักษณะมันค่อนข้างน่ากลัวนะพี่ๆนะ ตัวดำๆหน้าแดงๆเหมือนมันไป โดนอะไรมาสักอย่างเนี่ย พูดตามความจริงนะพี่ๆเหมือนไอ้กอลัมเลยนะครับผม เหมือนกอลัมที่ผมไปเจอตรงถ้ำข้างบนนู่นนะ แต่ตัวนี้ไม่ใช่นะพี่ๆตัวนี้คล้ายๆคนป่ามากกว่านะเนี่ย มึงไม่ต้องเข้ามาทางสาวลูก ขยับไปนู่น ไป ผมไม่กล้าเข้าไปเลยพี่พี่ แต่ว่าตอนนี้ผมจะหาทางออกยังไงก็ไม่รู้นะเนี่ย ไม่รู้เลยว่าจะออกไปยังไงเนี่ย เพราะว่ารูแคบมากผมเข้ามาผมใช้ตัวทั้งตัวสไลด์เข้ามานะ แต่ตอนนี้ผมต้องคิดวิธีออกจากถ้ำนี้ละ ถ้ามันยังก่อกวนอยู่แบบนี้นะตอนผมออกไปเนี่ยผมกลัวมันจะเอามีดแทงผมนะเนี่ย นนท์
พี่
ไม่น่าเข้ามาเลยวะ
เข้ามาเลยแต่มันทำร้ายมันมีมีดด้วยไม่ใช่เหรอ
ออกไปไม่ได้วะมันถือมีดไว้อยู่
เดี๋ยวเชือกเข้าไปป่ะ
ไม่มีเชือกเลย แต่ถ้าออกไปเนี่ยมันเอามีดแทงแน่ๆแหละ
ทางข้างล่างมีทางขึ้นมาป่ะไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันอะ ลองดูนะ ไม่มีเลยวะ ไม่รู้ว่าเขามากันทางไหนนะ มีหินงอกหินย้อยด้วยนะพี่ๆเต็มเลยนะ แต่ตัวนี้มันเข้ามาได้ไงไม่รู้เนี่ย ไปนู่น
เฮ้ยก็ล้ำ
มันไม่ใช่กอลัมมันเป็นคนป่า
พยายามปิดไฟอะมันมองเห็นมันก็อ้อมมา
เออเดี๋ยวลองปิดไฟดูก่อนนะ พี่เดี๋ยวขออนุญาตปิดไฟดูก่อนนะ น่ากลัวว่ะนนท์
รีบออกมาก่อนเลย
โคตรน่ากลัวนะมันอะ
มันทำร้ายกัน
ยันนางเลยอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะพี่ๆเดี๋ยวขออนุญาต ดูก่อนนะว่าผมจะออกไปยังไงนะ เฮ้ย ตอนนี้ ทางแคบมากพี่ๆลองดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าเข้ามานะกินนางเลยอ่ะออกไปนู่น เนี่ยผมเอาไฟฉายมาด้วยนะพี่ๆนะ แล้วผมดูก่อนว่าผมจะออกไปยังไงนะรูแคบมากเนี่ย โอ้ย ไม่เอานะต้องใช้คนในหมู่บ้านมาช่วยเนี่ย เข้ามาครั้งแรกก็ติดเหมือนคนอื่นนี้ไม่เอาเลยนะพี่ๆผมจะต้องพยายามออกไปข้างนอกให้ได้เลย นนท์ นนท์เอากล้องออกไปก่อนแล้วก็เอาอุปกรณ์ออกไปก่อนเดี๋ยวพี่จะพยายามเอาตัวออกไป พี่เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดกล้องก่อนนะพี่ๆเดี๋ยวจะเอากล้องออกไปก่อนนะ แล้วตัวผมค่อยออกไปนะเพราะว่ามัน ออกไปลำบากนะถ้าถืออะไรออกไปด้วยอ่ะ เดี๋ยวดูก่อนมันคงไม่เข้ามาทำร้ายนะผมมีหนังสติ๊กอยู่นะ ไม่ต้องเข้ามานะ
ไม่ใช่กระเทิบเข้ามาหน่อยไม่ใช่กระเทิบเข้ามาหน่อย
พี่เอาไฟฉายเอากล้องออกไปเลย อ่ะ ถ่ายเดินข้างในอยู่ข้างนอกอ่ะ
มัน
อ่ะหนึ่งสองสาม
เข้าไปไม่ได้ละ ต้องใช้ขา
นนท์เฮ้ย
นี่ครับพี่
อย่าเข้ามา
เอ้ยรีบออกมาก่อนเลยเดี๋ยวมันทำร้ายมันมีมีดด้วย
แป๊บแป๊บแป๊บไอ้นี่มันจะสู้กับพี่ว่ะ ไป
ไม่น่ากลัวมากๆเลยครับ
เอาไปนู่น ไป เออ ไป ไป
ผมทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
ไป ไป พี่ นนท์ ออกไปแทบไม่ได้เลยว่ะ มันจะปิดรูเนี่ย
มุดออกมาได้ป่ะเนี่ย
กลัวมันจะเอามีดฟันนะดิ
ปิดไฟลองปิดไฟออกมาดูดิเพื่อเพื่อมันมองไม่เห็นก็ได้
ปั๊บปั๊บปั๊บ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไป เฮ้ย เฮ้ย ไป เฮ้ย เฮ้ย
ข้างในน่ากลัวมากพี่
ออกไปเฮ้ย เฮ้ยนนท์แย่งมีดมันได้แล้ว
ยืดออกมาทางนี้เลยพี่เดี๋ยวผมรับเอง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว แย่งมีดมันได้แล้วเฮ้ย เอา มีดใครไม่รู้วะ อยู่นู่นละ แป๊บนึงแป๊บนึง ขอออกไปกัน
พี่
มันจะออกไปได้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ ค่อนข้างที่จะแคบมากๆเลยนะครับ คลานออกมาแล้วจะรอรับ
เอาออกไปกัน มาเอาอุปกรณ์ออกไปกัน
เป็นพี่ตั้งกล้องไว้ก่อน
มันจับขาพี่วะมันจะลากขาพี่
จับข้าวไว้เนี่ย
เอ้ย อ้า
เฮ้ย
มันลากขาเนี่ยมันดึงใหญ่เลย
เฮ้ย
ไปกันไปกัน
โอ้ยแคบ
เดี๋ยวกันนะ มันดึงขาพี่วะ
เนี่ยครับพี่จะออกละ ออกได้ปะ
เดี๋ยวนะ ต้องเอามือออกไปก่อน
มันจะดึงออกมา
ไปเข้ามาแล้ว โคตรแคบเลย ไม่ไหวแล้ว แป๊บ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  เดี๋ยวก่อนนะ มันจะติดแล้วนะ ถึงว่าที่หลายๆคนบอกติดติดถ้ำมันเนี่ย ติดจริงโคตรแคบเลย อ๋อไม่ไหว เดี๋ยวนะ
ยังได้ยินเสียงมันอยู่เลย
ออกมาได้แล้ว อ๋อ ไม่ไหวแล้วไม่มาแล้ว ไอ้ถ้ำนี้
ยังได้ยินเสียงมันอยู่เลยเมื่อกี้ เฮ้ยมันตามมาวันนั้นน่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่นั่นน่ะข้างในอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว เกือบติด อ๋อ มาดูสภาพตัวดิ โอเคไปรีบหนีกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันออกมา เดินลงมา เมื่อกี้เหมือนมันตามมาด้วยนะพี่ๆนะ ตอนที่ผมออกมามันดึงขาผมไว้นะ นนเก็บอุปกรณ์เลย ตอนนี้ตัวผมโคตรเลอะเลยตอนมุดออกมาเกือบติดเนี่ย น่ากลัวจริงทรงหน้ามันนะโอ้โห แต่ผมไม่เจอซากศพ
มันก็ติด
ของอาโจรป่าคนนั้นเลยพี่ๆไม่รู้ว่ามัน
มันล่างอยู่ข้างล่าง
เออมันลากไปกินที่ไหนนะ จริงๆพี่ๆผมเกือบติดอยู่ข้างในนะเมื่อกี้นะ
เฮ้ย มันจะได้ยินเสียงมันอยู่
เหมือนมันออกมาหรือเปล่านะ
เฮ้ย
มันขู่เฉยไม่ได้ออกมา ไหนเอ้ย ตัวอะไรวะ เพราะคนป่าแน่เลย มันทำเสียงนะพี่ๆแต่มันไม่ได้ออกมานะ ไปดีกว่านนท์ ไม่ไหวแล้วไม่อยากสู้อะไรกับมันเลย แค่เมื่อกี้ติดถ้ำเกือบติดถ้ำนะผมก็ ใจผมแป้วไปเลยนะพี่ๆนะ นึกว่าจะติดถ้ำเหมือนคนอื่นซะแล้วนะ
น่ากลัวมาก
คือข้างในแคบมาก
เมื่อกี้เห็นหน้ามันดำๆก็น่ากลัวเลย
ๆเออ หน้าดำๆแล้วก็ตาแดงๆอ่ะ แค่ผมออกมาจากถ้ำได้ผมก็ดีใจแล้วนะผมไม่น่าเข้าไปเลยนะ
น่าจนป้ายเสีย
เออขนาดโจรป่ายังเสียท่าเลยจริงๆพี่
ท่ามันได้
เมื่อกี้ผมก็เกือบเหมือนกันมีดมันอะถ้าผมไม่มีหนังสติ๊กนะ มันก็คงเข้ามาแหละผมยิงขู่มันไปนะพี่ๆไม่ไหวจริงๆว่ะนนท์ ไปแล้วปะกลับกันดีกว่า ไม่เอาแล้วนะพี่ๆนะผมไม่เอาแล้วนะที่นี่ มันน่ากลัวเกินคำบรรยายนะตรงนี้ และตรงถ้ำที่ผมเข้าไปเนี่ย พูดตามหลักสูตรเลย ผมเกือบติดนะเมื่อกี้นะแค่มากๆผมจะไม่มาแล้วก็ไม่เข้าไปในถ้ำอีกแล้วนะ
หัวสะบัด
ไปนนท์กลับแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างล่างดีกว่าพี่ๆโอเคพี่ๆผมก็จะออกจากป่าแล้วนะครับผมคิดว่าคงจะไม่ได้เข้าไปเยือนถ้ำแห่งนี้อีกแล้วนะเพราะว่าผมเข้าไปผมเกือบติดเลยนะเกือบไม่ได้ออกมาแล้วพี่ๆ เมื่อกี้ก่อนจะออกมาเนี่ยมันดึงขาผมเข้าไปด้วยนะไอตอนที่ผมผมอยู่ข้างในถ้ำกับมันเนี่ยผมก็ได้สู้กับมันพี่ๆผมแย่งมีดมันมาได้นะผมเอาหนังสติ๊กเนี่ยขู่ยิงมันมันก็เลยกลัวนะครับผม มันก็เลยไม่กล้าเข้ามานะผมก็จึงแย่งมีดมันมาได้นะมีดมันคือมีดอันเล็กๆนะแต่ว่ามันค่อนข้างอันตรายอยู่นะเป็นมีดอันเล็กๆคล้ายๆแบบ มีดกับข้าวอะไรเนี่ยแล้วหัวแหลมๆเนี่ยผมก็เลยต้องแย่งมีดมันมาก่อนแล้วก็ค่อยเอาตัวออกมานะครับผม ก่อนออกมาเนี่ย ผมคลานตัวออกมาเกือบติดนะแล้วก็ มันจะดึงขาด้วยตอนนี้ก็ออกมาได้ก็ปลอดภัยแล้วผมไม่คิดจะกลับไปเยือนถ้ำแห่งนี้แล้วนะครับผม อันตรายพี่ๆก็ไว้พบกัน อี พี หน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ